คือ เอาง่ายๆว่า คุณบัสบาสเนี่ยตั้งแต่หายไปคืนนั้นก็คือไปแจ้งความถูกไหมคะพอแจ้งความเสร็จแล้วเขาก็หายไปเลย หายไปแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็มาโพสต์บอกว่าเขาเนี่ยปลอดภัยแล้วเพียงแต่ว่าแบตเนี่ยหมด แล้วก็นอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลย ทีนี้เนี่ยเขาก็ออกมาอธิบายต่อเขาบอกว่า ผมเนี่ยแค่ไปนั่งใกล้พ่อ แทนที่จะหมอบคลาน มากราบ ก็คือหมายถึงว่า รัชกาลที่สิบนะคะเขาเนี่ยเพียงแค่เข้าไปนั่งใกล้พ่อก็คือรูปนั่นแหละ ไม่ไม่ได้ว่าอยากจะหมอบเข้าไปคลานเข้าไปกราบ ตามพิธีที่ควรจะทำ ทีนี้เนี่ย เอ่อฮามานะคะฮามาก็แล้วกันฮามากลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ดันเห่าซะแล้ว แถมยังมีการเอ่อ หอนอีกยาวเลยนะคะเขาบอกว่าถ้ามีน้ำร้อนนี่สาดไปแล้วหนวกหู เข้าใจนะจ๊ะคนรักเสียงุงี้ เจอกันครั้งหน้าเนี่ยขอให้ เอ่อแบบร้องออกมาเป็นเพลงต้นไม้ของพ่อนะจ๊ะเขาจะเขาจะยืนตัวตรงให้เยยนะคะก็คือเป็นการยั่ว เอ่อทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยแหละเพราะว่าที่ผ่านมาก็เนี่ยก็คือมีการสาดโคลนผ่านทางด้านอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา นะคะ ต่อมาเนี่ย คุณบัสบาสบอกว่าเขาจะขอเล่าเหตุการณ์โดยสรุป ภาพรวมๆเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยอ้างว่าเทศกิจ แล้วเทศกิจเนี่ยก็ไปแจ้งตำรวจว่าเป็นของพวกคนจรจัด คนไร้บ้าน แล้วก็ใช้เวลานานทั้งโทรบอกตำรวจให้ประสานงาน เทศกิจอยู่นานจนกระทั่งผมเนี่ยประท้วงขึ้นไปบนป้าย ของศาลอาญา เพื่อที่จะทำการประท้วงความฉ้อฉล กระบวนการของข้าราชการพวกนี้ ส่วนตำรวจที่รับแจ้งจากเทศกิจเนี่ย ก็ไปเดินงานซึ่งจนกระทั่งตอนนี้เวลานี้ทั้งเทศกิจที่ขโมยของของผม กับตำรวจที่มีการรับแจ้งเนี่ย ผมยังไม่รู้จักชื่อหน้าตานามสกุลเลยสักคนเดียวได้คำตอบแค่ว่าเดี๋ยวตามให้ก็แค่นั้นเองแล้วตำรวจก็จะให้ผมไปแจ้งความ ทั้งที่ว่าผมก็ไม่รู้ชื่อไม่รู้หน้าของเขา ตำรวจของสน.พหลโยธินเนี่ยควรที่จะไปแสดงตลก มากกว่าที่จะไปเป็นตำรวจซะอีก ตลกดีไหมล่ะ ที่เรื่องเล็กๆแค่นี้แค่เอาของของผมมาคืนมันก็จบ แต่อยากจะให้มันยืดเยื้อก็จัดให้ อยากจะวุ่นวายกันดีนักไม่ใช่หรอ ตัวผมเนี่ยคนเดียว ก็ทำให้พวกคุณเนี่ยมาว้าวุ่นได้เหมือนกัน นี่แค่น้ำจิ้มบางๆนะ อ่านเอาไว้ ไอ้พวกตำรวจที่ไร้ความกล้าหาญทางวิชาชีพ ที่อ่านมอนิเตอร์ทาง Facebook ของผมอยู่ และกลุ่มปกป้องอ่าคนริมสระมีอะไรให้ต้องว้าวุ่นกันอีกเยอะ และแล้วบทสรุปบทสุดท้าย ที่จะต้องใช้บริการกลุ่มปกป้องคนริมสระมาใช้ความรุนแรงเพื่อที่จะให้ผมนั้นลงจากป้ายศาลอาญา ลืมไหว้พ่อสาธุเก้าสิบเก้าเลย แม่ง หอนกันไม่หยุดเลยทำร้ายประชาชนมั่วกันไปหมด ตำรวจก็โดนต่อยไปอีกโดนด่าไปอีกดันไปขวางทางฮามา เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจได้แต่ยืนมองปลิบๆไม่เก่งเหมือนตอนที่ปราบปรามม็อบเลย พวกนี้คงจะซื้ออาชีพตำรวจมากินภาษีประชาชน และยอมให้พวกฮามาศาลเตี้ยมาไล่ทำร้ายประชาชนซึ่งหน้า นี่ก็คือหน้าที่หลากหลายครั้งหลายครา ทุกท่านอ่านจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าเขาคงจะมี อเจนดาอะไรกับตัวผมก็พิจารณาดูกันก็แล้วกันครับ ผมไม่อธิบายลึกมากกว่านี้แล้วเครือข่ายมันใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวคนจะมาหาว่าผมเพ้อเจ้อ แต่ผมเนี่ยได้ยินจากปากตำรวจในบัลลังก์ศาลที่เป็นที่พิจารณารับมาแล้วว่า กระบวนการที่เขาทำนั้นเขาทำเพื่ออะไรและจะทำไปทำไม จากการถามของศาลและคำตอบของคนที่เราเรียกว่าตำรวจ นะคะนี่ก็คือ บัสบาสเนี่ยก็อธิบายให้ฟังเนาะ แล้วก็ ต่อมานะคะบัสบาสก็โพสต์อีกบอกว่า สังคมไทยนี้เนี่ย มันไม่มีถ้ามันไม่มีคนที่ไปยอมโดนสอตอเนี่ย ภาษางับเอ้ภาษาหยาบหยาบง่ายๆนะครับขออภัย สังคมไทยนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นความอยุติธรรมในสังคมไทย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่นิ่งเฉยหรือว่าเราจะกล้าหาญพอที่จะต่อสู้กับมันเพื่อให้ได้สังคมที่เป็นธรรมในแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้านิ่งเฉยกับความอยุติธรรมมันก็จะไม่เกิดสิ่งที่เราหวังอยากจะให้ มีหรือว่าอยากที่เรา อย่างอย่างเป็นอย่างที่เราฝันน่ะ แล้วเราจะส่งต่อมรดกบาปนี้ให้กับลูกหลาน หรือว่าคนที่เรารักหรือว่าคนที่รักเราต้องมาเจอสังคมไทยแบบที่เราเจอแบบนี้หรอ ผมว่าสังคมไทยเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะทำในทางที่พอจะทำได้คนละเล็กคนละน้อย ถ้ามันมาก พอทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนี้นะ แต่ความนิ่งเฉยเมื่อเห็นความอยุติธรรมต่อหน้าแล้วไม่ทำอะไรเลย วันหนึ่งคนที่อยู่รอบตัวคุณแม้กระทั่งคุณก็จะต้องเจอความอยุติธรรมกับตัวของตัวคุณเองนั่นแหละ ถ้าไฟไม่จี้ถึงก้นคุณก็จะไม่ออกมาทำอะไรหรอกพอไฟจี้ถึงก้นคุณคุณก็จะได้ออกมาแค่บ่นสารพัดไปบลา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 ในโลกออนไลน์หรือว่าเมาส์มอยกับคนที่รู้จักเรื่อยไปแล้วก็ได้แต่บอกว่าอยู่ๆไปเถอะ พวกเราเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้หรอก อืมอันนี้ก็หดหู่เนี่ย แล้วก็ ยังพูดต่อไปนะบอกว่าผมเนี่ยนะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ สันติวิธีหรอก แต่ผมเนี่ยอยากจะเล่นเกมยาวๆเท่านั้นผมเนี่ยอยากจะเอาคืน ลูกหลานของพวกคุณเอาคืนตอนพวกคุณแก่ไร้อำนาจไร้ยศไร้ตำแหน่ง ส่วนกลุ่มปกป้องบ้าบออะไรพวกนี้ไร้ค่า แค่พวกจัดตั้งพยายามยั่วยุให้ผมนั้นใช้ความรุนแรงกลับ ใช้น่ะผมใช้แน่ คุณรักใครมากที่สุดผมก็ใช้กับคนนั้นแหละ แบบนี้สนุกมากกว่า ด่ากันไปด่ากันมาต่อยกันไปต่อยกันมา ถ้าลองให้ผมแค้นใครผมแค้นจนตาย แล้วมาดูอนาคตกับสิ่งที่ผมจะทำว่ามันจะจริงหรือว่าแค่คำพูด อ่าพวกมึงดูด้วยนะตำรวจที่อ่านอยู่เนี่ยแล้วเจอกัน ก็คืออันนี้ใจคอไม่ดีเลยนะพูดจริงๆเพราะว่า คุณบัสบาสเนี่ยเขาพูดเหมือนกับว่าเขาจะทำอะไรบางอย่าง เออซึ่ง ก็ ประมาณว่า คือสิ่งที่คุณบัสบาสบอกอะนะเออ บอกว่า ถ้าสมมติว่าแบบเราจะต้องสูญเสียทุกอย่าง เราถึงจะได้รับอิสรภาพที่เราจะ เราจะเราจะทำได้ทุกสิ่งอ่ะ อืมก็บอกว่าเนี่ย losing all hope นะคะ is freedom อืมก็เราก็ใจคอไม่ดีนะได้ยินแบบเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันระห่ำเหมือนเดิมอ่ะ นะคะแล้วก็ ไม่อยากอ่ะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็หมายถึงชีวิตบาสด้วยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบ เหมือนรับผิดชอบไปคนเดียวอะในการที่จะ ทำอะไรแบบเนี้ยโอ้จริงๆนะ เพราะว่า เขาพูดว่าเขาทำแน่แต่เดี๋ยวรอรอดูแล้วกันว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็รู้สึก รู้สึกแบบเออไม่อยากให้เขา เสียสละไปคนเดียวแบบนั้นน่ะโอ้นะนี่ก็เป็นความคืบหน้าของคุณบัสบาสนะคะซึ่ง เอ่อหลายๆคนก็ไปให้กำลังใจกัน นะคะคุณอ่ะคุณมดงานขอบคุณนะคะคุณมดงานบอกว่าบัสบาสเนี่ยไปแค่นั่งใกล้เฉยๆ เออไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่นแหละ ก็ที่เขาคลั่งกันเนี่ยก็พอเขาคลั่งกันตรงนี้นะ เขาบึ่งรถกันมาจากแดนไกลกันเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้เลยที่เห็นบัสบาสเนี่ยไปนั่งบนคำว่าทรงพระเจริญมันบอกว่าเนี่ยมันเป็นการย่ำยีหัวใจของคนไทยทั้งชาติเนี่ยมี่ก็งงเหมือนกัน เออ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าไปนั่งบนไอ้ท่อน ท่อนคำว่าทรงพระเจริญแค่นี้ก็แบบว่าเหมือนปี๊ดแตกกันเลยอะ แล้วก็แบบว่าจะเอาถึงชีวิตกันเลยทีเดียว แล้วก็เขาก็ไปแจ้งความกันเพิ่มเติมแล้วแล้วก็มีอานนท์กิ่งแก้วเนี่ยก็ไปแจ้งความหนึ่งห้าเจ็ดนะคะกับตำรวจที่อยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วไม่ยอมเอาบัสบาสลงมาเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งให้หมดเลยนะคะประมาณนี้ อืม อ่าคุณมดงานบอกว่าน้อยเกินไปนะกับโทษที่ปรินได้รับกลางแล้วก็เหิมเกริมนะคะก็โอ้โห เขาทำชนิดที่เรียกว่าแบบ แบบไม่เกรงกลัวเพราะเพราะเขาทำไปประมาณสิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ด สิบเจ็ดคนแต่เป็นคดีความเพียงแค่สิบสาม คดีแค่นั้นเองแล้วตอนนี้ยกฟ้องไปแล้วหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ตัดสินไปแล้วสี่คดีก็แสดงว่าหมดไปแล้วห้าคดียังเหลืออยู่อีกนะคะยังยังหลงเหลืออยู่อีกก็เนี่ยต้องดูกันว่าไอ้คดีที่เหลือเนี่ยจะได้รับการพิพากษาว่ายังไง อืม อ่าคุณติ๊งติ๊งบอกว่าคนออกไปพูดความจริงรับโทษ แล้วก็ไม่ให้ประกันแต่ภัยสังคมแม่งยกฟ้องอันนี้เห็นด้วยค่ะก็คุณเห็นไหมคะว่าตอนนี้คือมีแต่เดินเข้าคุกทั้งนั้นเลยนะแล้วก็วันนี้มีการตัดสินคดีของเบนจาด้วยนะ เบนจานี่โดนอ่าหนึ่งรู้สึกหนึ่งปีกับอีกแปดเดือนน่ะ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะ อ่าได้รับการรอลงอาญาใช่ไหมเอ่ยนะคะเดี๋ยวแวะไปดูสักนิดนึง หดหู่มากเลยนะเพราะว่าเบนจาปันเนี่ยจำได้ไหมเอ่ยตอนนั้นทุกคน อ่าตอนนั้นเนี่ยเบนจาปันไปช่วย อ่าคุณลุง นะคะแล้วก็ณวันนั้นมี ไบร์ทชินวัตรด้วยนะ เออในเรื่องของละเมิดศาลน่ะ อืมแต่ว่าตอนนี้ไบร์ทเนี่ยก็คงจะรอดแล้วอะนะ อืมก็ได้รับการประกันตัวนะคะ มีการประกันตัวแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างทนายอานนท์ก็ได้รับการประกันแต่พอมา เอ่อศาลสุดท้ายนะคะก็มีการ เอ่อ ลากเข้าคุกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หวั่นใจจริงๆนะเบญจาปันอืม ก็หลายๆคนเลยคุณนัทนัทเอ่อนัทชะนัทชะนนท์ด้วยนะ เออที่เป็น เพื่อนของรุ้งกับเบญจาที่ใส่ขาเทียมอ่ะคนนี้ก็เหมือนกัน นะคะก็แต่ละคนตอนนี้คือเหมือนกับว่าแทบจะ แทบจะไม่มีหวังว่าจะรอดเลยแหละนะคะ ก็ฝากทุกคนได้พิจารณา อืมคุณ แอล ดี บอกว่าบัสบาสเนี่ยเปรียบเสมือนหมาจนตรอกนะนี่เห็นด้วยเห็นด้วยมิถึงได้พูดไงว่าการที่เขามีโทษคดีถึงยี่สิบแปดคดีอ่ะ คือเขาไม่แคร์ไงเขาถึงได้บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรก็ได้ เอออยู่อยู่ในคุกอยู่ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมันทำให้เรากลัวไงคุณ แอล ดี กลัวว่าเออเขาจะ แบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆ อืมนะก็ โอเคนะคะก็นี่คือความคืบหน้านะคะที่เรานำมารายงานให้ฟัง แล้วก็ถ้ายังไงนะคะก็ คิดเห็นต่างยังไงนะคะทุกเรื่องราวเลยนะก่อนหน้านี้ด้วยนะคะก็ แสดงความคิดเห็นได้นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณ ทางคุณติ๊กติ๊กด้วยนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนเข้ามานะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณมดงานนะคะก็บอกว่าสมทบค่าเน็ตด้วยนะคะยี่สิบเก้าบาทขอบคุณมากๆเลยจ้า นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะ เอ่ออยากจะสนับสนุนนะคะก็สามารถสนับสนุนผ่านการสมัครสมาชิกได้ นะคะหรือไม่ก็การสนับสนุนผ่านทางด้านสติกเกอร์ นะคะแล้วก็ ส่วนในคลิปแห้งนะคะก็สามารถกดสนับสนุนผ่านทางด้านปุ่ม thanks ได้เช่นกัน นะโอเคเราคงต้อง ลากันไปแล้วนะ